เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพรานสองคนซึ่งอาศัยหากินอยู่ในพื้นป่าทุ่งใหญ่เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาของคนในพื้นที่พรานดูกับพรานเลี้ยงซึ่งเป็นพรานที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วยกันบ่อยมากนักซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของพรานทั่วไปหรือกระทั่งพรานทั้งสอง ที่ไม่อยากให้มีคนเข้าไปเป็นภรระของกันและกันแม้ว่าจะเป็นพรานด้วยกันก็นตามทีแต่ก็มีอยู่บ้างที่เมื่อพบเจอกับสัตว์ใหญ,ใหญ่และได้ชักชวนกันเข้าไปดักหญิงด้วยกันอย่างเช่นกระทิงปลาที่ไม่สามารถจะชำแหละและขนคนเดียวได้ไหวแต่ก็น,น,นานๆครั้งถึงจะได้มีโอกาสไปร่วมกันแบบนั้นครั้งหลังสุดนั้นก็เกือบสามเดือนมาแล้ว ที่พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงวัวแดงได้ตัวหนึ่งที่ผ่านเลี้ยงแกเข้าไปเจอมาจึงได้กลับมาชักชวนพรานดูให้เข้าไปล่าวัวแดงด้วยกันเพราะจุดที่พบนั้นต้องเดินเท้าเข้าไปเป็นวันกว่าจะถึงที่หมายจนใช้เวลานั่งห้างอยู่ในป่าถึงสองคืนกว่าจะได้วัวแดงตัวที่เห็นที่ผ่านมาบริเวณเส้นทางเดิม ถึงจะได้ยิงวัวแดงนั่นจนสำเร็จในที่สุดทั้งคู่ก็ช่วยกันชํำแหละและทำแค่หามออกมาจากป่าเอาเฉพาะส่วนที่ต้องการซึ่งนั่นก็ไม่ใช่น้อยเลยสำหรับพรานสองคนครั้งนั้นทำให้มีเนื้อไว้กินได้เกือบครึ่งเดือนโดยที่ไม่ต้องไปออกป่าล่าสัตว์อีกและครั้งหลังสุดนั้นที่ทั้งคู่ได้เข้าไปนั่งห้างล่าสัตว์รวมกันอีกครั้ง จากการที่พรานดูนั้นแกเข้าไปนั่งห่างมาแล้วทั้งคืนไม่ได้สัตว์ตามที่ต้องการแม้แต่ตัวเดียวแต่กลับพบเข้ากับกระทิงป่าที่เห็นเดินหากินอยู่เมื่อช่วงดึกๆห่างออกไปจากนั่งห้างราวๆสักร้อยกว่าเมตรบนเนินเขาน่าจะเป็นกระทิงนมเพราะเห็นว่าหากินอยู่ตัวเดียวลงขึ้นจึงรีบเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านตรงด่งไปที่บ้านของพรานเลี้ยงที่อยู่บ้านพอดี โชคดีที่ไม่ได้เข้าป่าล่าสัตว์สักก่อนหลังจากที่พูดคุยกันอยู่เพียงคู่เดียวเพราะต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วพรานดูแกก็รีบกลับไปบ้านอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะขันเนื้อขันตัวไปหมดส่วนเมียแกก็หอ่อข้าวห่อปลาใส่ย,ยาบไวให้เสร็จเรียบร้อยใกล้เวลาจะค่ำเข้าไปทุกทีแต่พรานดูแกใจร้อนที่จะรีบเดินทางเข้าป่าในตอนค่ำโดยไม่คิดว่าจะมีอันตรายใดๆเกิดขึ้น ซึ่งพรานเลี้ยงที่นัดหมายกันไว้ก็เห็นดีเห็นงามด้วยและได้แต่รอพรานดูอยู่ก่อนแล้วที่ท้ายหมู่บ้านเพราะแกไม่ได้ตาเตรียมอะไรมากมายนะักเครื่องไม้เครื่องมือนั้นพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วตามวิสัยของพรานทั่วๆไปทั้งรูดรีบเปล่งฝีเท้าเข้าป่าทันทีเมื่อพรานดูมาถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะมืดค่ำลงแต่ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดสำหรับพรานทั้งสอง ที่เดินป่าแถบนี้มาแทบจะหลับตาเดินได้และที่ไม้ที่พรานดูนั้นบอกทั้งสองก็เคยเข้าไปนั่งห้างกันมาก่อนแล้วแม้ว่าจุดที่พรานดูเห็นกระทิงนุมอาจจะอยู่ห่างออกไปนิดหน่อยแต่ไม่ไกลมากนักระหว่างทางที่เดินเข้าไปก็ยังพอมีแสงจันทร์สาดส่องให้มองเห็นได้บ้างส่วนเสียงในป่าในายามค่ำคืนนั้นแทบจะฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงของอะไรบ้างและทิพานทั้งสอง ต้องหลีกเลี่ยงก็คือปุ่มไม้ที่อาจจะมีสัตว์ดักทำร้ายเอาได้อีกอย่างก็คือกิ่งไม้แห้งที่การเดินป่าในยามค่ำคืนอาจจะทำให้เกิดเสียงจนสัตว์ป่านั้นปุ่งเข้ามาทำร้ายได้อีกเช่นกันแต่พรานทั้งสองกระดันโดนมาจนถึงที่นั่งห้างที่เคยนั่งกันมาก่อนแล้วและพรานดูเกือบเพิ่งจะมานั่งอยู่เมื่อคืนวานนี้เองเวลาตอนนั้นเกือบประมาณสักตีสามกว่า ถือว่าทั้งครูนั้นเดินไวมากจนไม่ได้พักเนื่องจากในยามค่ำคืนนั้นอากาศเย็นเลยไม่ค่อยจะรู้สึกเหนื่อยนั่งพักกันครู่เดียวพรานดูกระบ,บอกแผนกับพรานเลี้ยงก่อนจะแยกย้ายกันย่องไปหาจุดที่พรานดูนั้นบอกว่าเห็นกระทิงนมการที่จะเดินเข้าไปดักกล้ายิงกระทิงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีอันตรายมากเพราะถ้ามันได้ยินเสียงผิดปกติจะพุ่งเข้าหาทันที โดยไม่เกรงกลัวว่าผู้บุกลุกจะเป็นสัตว์ชนิดไหนเวลาผ่านไปชั่วโมงกว่าโดยที่ไม่มีเสียงปืนดังแม้แต่นัดเดียวไม่ว่าจะเป็นฝั่งของพรานดูหรือว่าพรานเลี้ยงก็คงไม่มีใครเห็นกระทิงที่ว่าสักคนเดียวพลานดูแอบซุ่มอยู่ตรงที่แกเห็นกระทิงก็ไม่พบว่ามันจะออกมาให้ยิงแต่อย่างใดจึงได้เดินกลับมาที่นางห่างเดิม แล้วก็รีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้างมองหาพรานเลี้ยงเพราะเมื่อกระทิงไม่ออกมาก็ต้องกลับมาที่นั่งห้างตามที่ตกลงกันไว้ก่อนแล้วใกล้จะตีห้าก็ยังไม่เห็นว่าพรานเลี้ยงกลับมามองไปที่ลานเนินเขาก็ไม่เห็นวีแววว่ากระทิงจะออกมาจนตีห้ากว่า,ก,วาก็เห็นคนเดินดิ่งมาจากฝั่งที่เห็นกระทิงนั่นพรานดูเข้าใจว่าคงต้องเป็นพรานเลี้ยง จนแน่ใจเมื่อพลานเลี้ยงนั้นเดินเข้ามาถึงใต้ห้างแต่พลานดูก็ต้องตกใจโดยที่ไม่ทันได้ถามไทยอะไรเลยที่เห็นพลานเลี้ยงนั้นยืนมองตาขวางร้องลั่นว่ากูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงทั้งล่างของพลานเลี้ยงนั้นเปลือเปลิอนไปด้วยเลือดพลานดูไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับพลานเลี้ยงแต่ดวงตาของพลานเลี้ยงเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วผิดจากดวงตาของคนทั่วไป มันดูคล้ายกับดวงตาของเสือก่อนที่ล่างของพลานเลี้ยงนั้นจะกลับกลายเป็นเสือโค่งลายพาดก่อนไปต่อหน้าต่อต,อตาของพลานดูพลานเลี้ยงเป็นเสือสมิงหรือว่าเสือสมิงกลายเป็นพลานเลี้ยงพลานดูทั้งตกใจทั้งสับสนจะทำอะไรไม่ถูกมือกระกำปืนไว้แน่นส่องลงไปที่เสือสมิงตัวนั้นที่มันกำลังตะเกียกตะกายทำท่าจะปีนขึ้นมาบนห้างให้ได้ ตั้งแต่เป็นพรานมาก็ยังไม่เคยพบเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแกหลับหูหลับตาสับไก่ป้องเดียวล่างเสือโครงหลายพาดก้อนนั่นหล่นลงไปที่พื้นเสียงดังตุบแกเหลบลืมตาแล้วมองลงไปด้านล่างก็เห็นว่าเสือสมิงนั่นนอนดิ่นพ่านก่อนจะแน่นิ่งไปในที่สุดเมื่อมองดูดีๆกับพบว่าไม่เพียงแค่กระสุนปืน ที่เจ่อเข้าที่กลางหน้าผากอย่างเหมาะเหม็งตามลำตัวของเสือสมิงนั่นยังมีร่องรอยของบาดแผลอยู่หลายจุดคล้ายกับว่าถูกทิ่มแทงด้วยของแหลมมีเลือดไหลซึมออกมาจากบาดแผลจนทั่วทั้งตัวเมื่อฟ้าเริ่มสางพลานดูก็รีบปีนล,ลงจากนั่งห้างเดินตามหาพลานเลี้ยงจนทั่วสุดท้ายก็พบว่าได้กลายเป็นศพไปแล้ว อยู่อีกฝั่งที่พรานดูนั้นเห็นกระทิงจากสภาพคงไม่พ้นถูกเสือตัวนั้นกัดกินและยังมีหลองลอยเท้าของกระทิงและเสือเต็มไปหมดลอบๆบ,บริเวณนั้นแกสันนิษฐานว่าเสือคงจะถูกกระทิงไล่ขิดเอาจนหมดสภาพนอนหมอผอย่แถวนี้จนพรานเลี้ยงนั้นเข้ามาพบและได้กลายเป็นเหยื่อในที่สุดวิญญาณของพลานเลี้ยงคงจะแค้นแกมาก ที่พลานดูพามาตายอยู่กลางป่าแบบนี้ทั้งทั้งที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เป็นพลานไม่เคยที่จะเดินป่าล่าสัตว์ในตอนค่ำคืนทำให้พลานดูนั้นเกิดนึกเสียใจอยู่ไม่ใช่น้อยหลังจากนั้นไม่นานพลานดูเองแก้ก็เลิอกอาชีพเป็นพลานในที่สุด